สาระน่ารู้ก่อนไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยนะ ข้อที่ 1 ค่ะ การลัดคิวเท่ากับผิดกฎหมาย นิสัยชอบลัดคิวเป็นพฤติกรรมที่สังคมญี่ปุ่นยอมรับไม่ได้อย่างยิ่งเลยนะ ข้อที่ 2 ค่ะ มารยาทในการยืนบนบันไดเลื่อน จะต้องชิดซ้ายหรือชิดขวาแล้วแต่ธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละท้องถิ่น สิ่งที่ไม่ควรทำคือ ยืนขวางทางผู้อื่นอยู่ตรงกลางบันได 3. ข้อควรระวังในการใช้ตะเกียบ ในระหว่างการกินอาหารห้ามปักตะเกียบลงในแนวดิ่ง ส่วนข้อที่ 4 ห้ามถ่ายรูปบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อที่ 5 นะจ๊ะ ห้ามบ้วนน้ำลายในสวนสาธารณะ ข้อที่ 6 วินัยการสวมรองเท้า คนญี่ปุ่นซีเรียสเรื่องการสวมใส่รองเท้าในบ้านกันมากๆเลยนะ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นไม่ต้องการสิ่งสกปรกเข้าบ้าน ข้อที่ 7 อย่าเดินไปกินไป ข้อที่ 8 หลีกเลี่ยงยื่นและรับของมือเดียว ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายจ่ายเงินในถาดสำหรับวางเงิน อยากรู้จักพี่อังกดจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ พี่อังรออยู่นะ